สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ท็อปบ่ายสามกับอัญชะลีไพลีลักษณ์นะคะ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางทั้งช่อง TOPNEWS เจ็ดสิบเจ็ด บ่ายสามโมงตรง แล้วก็วันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เหมือนกันเอ้ก็วันจันทร์ถึงศุกร์นั่นแหละค่ะ แต่เราเจอกันวันละสองรอบ รอบแรกเที่ยงถึงบ่ายสองที่ททบห้า เที่ยงททบห้านะคะ และรอบที่สองพักหายใจแป๊บหนึ่งเจอกันอีกทีบ่ายสามโมงตรงสวิตช์มาที่ช่อง TOPNEWS เจ็ดสิบเจ็ด หรือว่าดูทาง Facebook ก็ได้ แต่ตอนนี้ YouTube พังอยู่นะคะ ส่วน Facebook เนี่ยนะคะ สวัสดีพี่น้องชาว Facebook ทุกคนนะคะ ที่หลั่งไหลกันเข้ามาตอนนี้นะคะ ไม่ขาดสายเลย ติดตามข่าวสารของเรานะคะ เราจะไปเริ่มต้นกันที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ หลังจากที่เนติวิทย์นั้นออกฤทธิ์ออกเดชนี่ทุกวันนี้เนติวิทย์ยังเรียนอยู่เลยไหมคะ น่าจะยังเรียนอยู่เลยแล้วเรียนมานานเกินไปคงต้องการสถานภาพนิสิตนะคะ กรณีที่องค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หรือถ้าเราเรียกกันสั้นๆก็คืออบจ ได้สั่งปลดนายเนติวิทย์โชติพัฒน์ไพศาล แนวร่วมม็อบสามนิ้ว พ้นจากตำแหน่งนายกอบจ อันมีสาเหตุเนื่องมาจากการไปเชิญเพนกวิน ปวิน ลุง แล้วไลฟ์ โดยเป็นการเซอร์ไพรส์นิสิตใหม่ซึ่งก็ขัดต่อระเบียบและทำลายเกียรติของมหาวิทยาลัย ล่าสุดวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะเพจของสำนักบริหารกิจการนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็ได้ออกประกาศเรื่องการเลือกตั้งซ่อม กรรมการในองค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาประจำปี หกสี่ ครั้งที่สอง ให้ปีการประกาศเลือกตั้งซ่อมในตำแหน่งนายกองค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาหนึ่งตำแหน่ง ซึ่งก็จะจัดขึ้นใน สิบแปด มีนาคมนี้ล่ะค่ะด้วยระบบออนไลน์สำหรับคุณสมบัติผู้เข้าสมัครชิงตำแหน่งนายกองค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาเขาก็กำหนดไว้ว่า หนึ่ง ต้องเป็นสมาชิกสามัญของสโมสร ซึ่งกำลังศึกษาในชั้นปริญญาตรี หรืออนุปริญญา สอง ต้องไม่เป็นนิสิตสภาที่โดนวิทยาทัน คือต้องทัน สาม ต้องไม่เป็นนิสิตที่เคยถูกตัดคะแนนความประพฤติสะสมตั้งแต่ ยี่สิบ คะแนนขึ้นไป อย่างไรก็ตามค่ะโลกออนไลน์เนี่ยจำนวนมากไปร่วมวิพากษ์วิจารณ์ ผู้บริหารของจุฬาลงกรณ์จำนวนมาก ก็ไล่มาตั้งแต่อาจารย์ประวินจากเกียวโต ก็มาแสดงความเห็นด้วยถ้อยคำรุนแรงมาก ในฐานะที่เป็นศิษย์เก่านะคะ แล้วก็มีหลายคนเลยทีเดียวละค่ะ ที่ถ้าไม่ชอบนี่ก็จะรุนแรงมาก เช่น เมื่อไหร่นิสิตจะได้เลือกอธิการบ้าง จุฬาเนี่ยจำลองการรัฐประหารในมหาวิทยาลัยมาแล้วเหรอ ปรบมือให้กับจุฬาหน่อยนี่นี่เป็นเสาหลักของรถถังเหรอ นี่เป็นการรัฐประหารกระบวนท่าที่หนึ่งเหรอ ปลดนายกเลือกตั้งกลางอากาศอย่างนั้นเหรอ นี่มันเป็นประชาธิปไตยแบบไหนเนี่ยมันเผ็ดกลางจริงๆเลือกทำไมคะคุณเลือกมาแล้วคุณก็ไปปลดเขาถึงขั้นนี้แต่งตั้งเลยล่ะค่ะไม่ต้องเขินอายรอดูคนใหม่นะคะอุบาทหน้าด้านบัดซบ อยากติดอันดับโลกแล้วสิแต่ไม่ทำตัวให้สมกับเป็นพลเมืองโลกงงปากครับ สิ่งที่ต้องซ่อมคือเสาที่ผุพังและอิฐมันเก่าต่างหากลองใช้วัสดุทันสมัยหน่อยสิเกียรติภูมิจุฬาคือเกียรติการรับใช้เผด็จการอย่างนั้นหรือทุเรศ อีกคนบอกว่าหน้าด้านชิเป่งเลยอ๋ออันนี้อาจารย์ประวินมาหน้าด้าน เขานี่แหละศิษย์เก่าอายบอกตรงๆก็มีคนบอกว่าโอ้หนูก็อายนะคะคุณแม่ประวิน อีกคนมาตอบบอกว่าจริงค่ะคุณแม่ไม่กล้าบอกใครเลยว่าเป็นจุฬานี่มันเป็นมหาวิทยาลัยสลิ่มนะคะอีกคนมาตอบอาจารย์ประวินค่ะส่งแว่นยี่ห้อออปตัสให้มันไปเลยออปตัสนี่เป็นแว่นที่ให้การสนับสนุนอาจารย์ประวินเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ให้การสนับสนุนเพจเพจหนึ่งซึ่งทำท่าเรียนละไม้คล้าย คล้ายพระพันปีเขาบอกส่งแว่นออปตัสไปให้อธิการบดีและทุกหน่วยงานใส่เลย อีกคนนึงก็บอกอาจารย์ประวินว่าแหมเราก็อายนะนี่ไม่ใช่เสาหลักนะแต่เป็นเสาปลักแห่งสยาม แล้วอีกคนหนึ่งก็เข้ามาอย่างนี้เลยว้าวเกียรติภูมิจุฬาจำลองการรัฐประหารนี่นา รับไม่ได้เลยเชิญคนที่ไม่ชอบออกไปจะหาคนที่ชอบอย่างนั้นหรืออันนี้เป็นต้น คือร้อยทั้งร้อยที่เข้ามาเนี่ยนะคะไม่มีชมคนที่ชมไม่รู้ไปอยู่ไหนไม่มีใครชมเลยนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเอาละทีนี้เรามาดูเรื่องโควิดกันท่านผู้ชมคะที่สบค เขาก็รายงานภาพรวมวันนี้เรามีผู้ป่วยซึ่งก็เรียกว่าทรงตัวละค่ะคือผู้ป่วยรายใหม่เนี่ย สองหมื่นสี่ร้อยยี่สิบ หายป่วยไป หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด อยู่ระหว่างการรักษาก็เป็นแสนอาการหนักก็เกือบพันเสียชีวิตวันนี้ สี่สิบสาม นะคะนี่ก็เป็นผู้ป่วยรายใหม่ สองหมื่น กว่าถ้าไปรวมกับ เอ ที เค ก็ ก็หลายหมื่นอยู่ตอนนี้เราก็อีลุงตุงนางสิบจังหวัดนี่สิไปดูสิบจังหวัดผู้มีรายงานผู้ติดเชื้อโควิดสูงสุดกรุงเทพมหานครนี่เป็นแชมป์เลยตามมาด้วยนนทบุรีแชมป์อีกแล้ว ชลบุรีอีกแล้วสมุทรปราการอีกแล้วจะเห็นได้ว่ากรุงเทพเมืองนนท์ชลบุรีสมุทรปราการสี่จังหวัดสีแดงคราวที่แล้วก็กลับมาเป็นสี่จังหวัดสีแดงอีกนครศรีก็โดนภูเก็ตก็มีระยองนครปฐมพระนครศรีอยุธยานครราชสีมาสิบจังหวัดค่ะตัวเลขขึ้นสูงขึ้นทุกวันเลยสรุปภาพรวมตอนนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าผู้ติดเชื้อระลอกโอมิครอนคือรอบห้าเนี่ยมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เข้าโรงพยาบาล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นกลุ่มสีเขียวเป็น Home Isolation แล้วก็กลุ่มที่ไม่มีอาการก็จะมีจำนวนหนึ่งเขียวเหลืองแดงถ้าเขียวเนี่ยให้ Home Isolation ถ้าใครถ้าบ้านบ้านไหนเนี่ยไม่สามารถจะ Home Isolation ได้ให้ไปนั่งที่ข้างถนนแล้วก็ให้โทรศัพท์หาใครก็ได้เมื่อคุณเป็นข่าวเดี๋ยวคุณจะได้โรงพยาบาลทันทีคือระบบเรามันเป็นอย่างนั้น อันนี้ไม่ได้ประชดระบบเรามันเป็นอย่างนั้นจะเล่าให้ฟังนะคะข้างบ้านเลยนะคะข้างบ้านเลย ลูกหลานเขาเนี่ยทำงานอยู่โรงงานที่สมุทรสาครติดโควิดค่ะไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งไปตรวจแล้วพบว่าเป็นโควิดค่ะแต่โรงพยาบาลบอกว่าคุณต้องเดินทางออกจากหอพักเนี่ยมาที่โรงพยาบาลเพื่อมาพบแพทย์หลังจากนั้นแพทย์จึงจะสั่งยาให้แล้วให้เอายาแล้วก็ไปลงทะเบียนอีกที่หนึ่งนะคะเพื่อที่ว่าลงทะเบียนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาจะส่งยากับอาหารให้คุณให้คุณกักตัวเนี่ยห้าวันที่ เอช ไอ เขาบอกเออพี่คะหนูเป็นโควิดแล้วหนูเดินออกไปจะดีเหรอคะ เขาบอกเป็นโควิดแล้วเดินออกไปมันจะติดคนอื่นไหมคะ ตอนนี้หนูกักตัวอยู่ในห้องหนูค่ะหนูอ่าหนูจะสั่งแกร็บให้ไปเอายามาให้ได้ไหมคะและพี่วิดีโอคอล audio call กับหนูก็ได้ค่ะ ไม่ได้ ระบบบอกไม่ได้ คนป่วยนั้นต้องออกจากออกจากที่พักมาแล้วก็มาเข้าโรงพยาบาลแล้วก็มาเซ็นนู่นเซ็นนั่นเซ็นนี่ตัวนู่นตัวนั่นตัวนี่แล้วก็เอายากลับไปเอาระบบกลับไปแล้วบอกแล้วหนูจะเอาอาหารที่ไหนเขาบอกนี่มีอาหารมาให้แต่ว่าหนูอยู่ในหอพักที่คนนอกเข้าไม่ได้ ยามเอาอาหารมาให้ได้วันละครั้งตอน สิบเอ็ดนาฬิกาเท่านั้น เขาบอกว่าเขาก็จะส่งไปให้แต่ยามบอกว่าให้ลงมารับเองทันทีทันใดนั้นเนี่ยมันคือระบบที่มันมีรูรั่วท่านผู้ชมเห็นไหมคะ จะลงไปจะอาหารก็จะมาหยอดข้างหน้าไม่ได้ ต้องลงไปรับเองเชื้อจะไประบาดที่ใครอีกก็ไม่รู้ยาก็ต้องไปรับเองไปเซ็นเองอะไรเองหมดเลยมันเป็นระบบที่รั่วค่ะ ระบบมันรั่วแล้วมันมีรูรั่วเยอะมากมันเป็นเรือที่มันมีรูรั่วเยอะมากแต่เราบ่นได้เราก็ต้องช่วยกันปะได้เหมือนกันอันนี้เจอมากับตัวจริงข้างบ้านข้างบ้านเข้ามาหารือไอ้เรานี่ก็เป็นยังมีเราใช่ไหมคะเข้ามาหารือว่าพี่ปองยังมีเราอยู่ไหมยังมีเราอยู่พี่ปองก็เลยไปช่วยหาโรงพยาบาลให้ไปตรวจไปนู่นไปนั่นไปนี่ปรากฏเด็กมีอาการไอลงคอค่ะเป็นโอมิครอนลงคอไข้ไข้ไอจามหนักขึ้นอ่ะรอโรงพยาบาลแรกอ่ะรอหนึ่งรอสองรอสามหนักขึ้นคนที่เขากลับบ้านไม่ได้อย่างเงี้ยยังอยู่ในหอคนที่กลับบ้านไม่ได้อ่ะ home isolation คนไทยมันทำไม่ได้อ่ะถ้าทำไม่ได้ต้องทำยังไงคะไปรอที่ข้างถนนดีไหมคะเราจะเอากันแบบนั้นเหรอคะมันต้องมีหน่วยงานที่รับสายได้แล้วบอกกับเราได้ว่าเราจะไปรอที่ไหนหรือในระหว่างรอเนี่ยจะมีใครอย่างไรรู้แหละว่าคนน้อยคือข้าราชการน้อยคนดูแลเนี่ยมีน้อยมากกว่าคนที่ป่วยคือน้อยมากกว่าคนป่วยคนป่วยเยอะกว่าเข้าใจแหละแต่เราจะปล่อยอย่างนี้ไม่ได้คือเราก็ต้องมีการบริหารจัดการว่าเอาละชุมชนตรงนั้นจะทำอย่างไรคือแบ่ง segment ย่อยลงไปถูกไหมคะอันนี้ขออนุญาตบ่นไปเลยเนื่องจากว่าเราเจอกับทางสถานีเราเองว่ามีคนมาขอร้องมีคนมาขอเราอ่ะขอเราว่าเอ้ยยังมีเราช่วยหน่อยอะยังมีเราก็ช่วยกันหาที่หาทางหาอะไรต่อมีอะไรไปอะนะคะนี่ก็เป็นคือเรายังคงข้าราชการเราผู้ใหญ่ยังคงคิดว่า Home Isolation น่ะมี มันก็มีอยู่หรอกนะแต่มันไม่ได้ครบทุกคนแล้วเขาพูดถึงเรื่องว่าถ้าไม่มีอาการจำเป็นใดๆไม่ต้องรับฟาวิฟาวิพิลาเวียก็ได้ส่วนมากอาการจะหายเองไม่ได้แย่ลงเพราะยาทุกตัวมีข้างเคียงฟาวินี่จะคลื่นไส้อาเจียนตาเป็นสีฟ้านะคะส่วนยาต้านไวรัสเนี่ยจะมีหลายตัวอันนี้คุณหมอก็ออกมาพูดว่าเราใช้ฟาวิกันเยอะมากเพราะเป็นปุ๊บเราก็ นะคะฟาวิส่วนวัคซีนของเราเนี่ยนะคะวัคซีนมาเต็มแขนเลยวันนี้เราฉีดไปแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านโดสนะคะฉีดไปแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านโดสค่ะท่านผู้ชมคะเข็มสามเนี่ยยังไปได้ไม่ค่อยมากเท่าที่ดูตัวเลขนะคะ ยังไปได้ไม่ค่อยมากท่านผู้ชมกราบเรียนนะคะใครที่ยังไม่ได้ฉีดเข็มสามช่วยไปฉีดเข็มสามด้วยเข็มกระตุ้นที่สำคัญที่สุดภูมิของเราที่ฉีดมาตั้งแต่ตอนแรกๆเลยเดือนอะไรอ่ะเมษายนพฤษภามิถุนามิถุนาเนี่ยป่านนี้มันน่าจะถดถอยไปบ้างแล้วไปเข็มสามกันได้แล้วนะคะเข็มสามเสร็จเรียบร้อยแล้วอีกสามเดือนไปเข็มสี่นะคะเข็มสี่แล้วอย่าเพิ่งไปเข็มไหนต่ออีกเลยให้ร่างกายเนี่ยรู้จักรู้จักการสร้างภูมิคุ้มกันด้วยตัวเองบ้างด้วยการออกกำลังกายท่านผู้ชมก็ช่วยกันออกกำลังกายนะคะวันนี้ละค่ะนายกรัฐมนตรีก็เป็นกังวลใจเพราะว่าเรื่องโควิด free setting เนี่ยนะคะคือในช่วงมาตรการต่างๆเนี่ยตอนนี้หลังจากที่รัฐบาลผ่อนคลายให้สามารถเล่นดนตรีในร้านอาหารได้และมีผู้ประกอบการหลายแห่งคือสามารถดื่มได้เนี่ยนะคะ ปรากฏว่าหลายแห่งเนี่ยก็ไม่เข้มงวดค่ะบางร้านเนี่ยหลายร้านเลยจัดที่นั่งแออัดไม่มีการระบายพนักงานไม่สวมหน้ากากอนามัยคือการ์ดเราตกนะคะ การ์ดเรากำลังตกลงมา นายกก็เลยบอกว่าให้หน่วยงานลงตรวจพื้นที่อย่างเข้มข้นถ้าฝ่าฝืนต้องเด็ดขาดต้องเด็ดขาดสักทีแล้วนะคะนายกรัฐมนตรีคือต้องเด็ดแล้วให้ขาดค่ะถ้าเด็ดแล้วไม่ขาดเนี่ยการแพร่กระจายเชื้อโรคมันก็ยังมีอยู่ต่อไปเราต้องถอดหน้ากากอนามัยกันได้แล้วนะคะและใช้ชีวิตปกติกับโควิดของเราต่อไปแต่ต้องเด็ดให้ขาดถ้าที่ไหนไม่มีระยะห่างเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีต้องดำเนินการคือบอกพื้นที่เลยว่าหยุดที่จะไปไถเงินเขาได้แล้วถ้าปิดได้ปิดเลยนะคะปิดได้ปิดเลยเอาละค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้เนี่ยนะคะ ในระดับของผู้ นิวไฮเนี่ย ทุกๆภูมิภาคตอนนี้ก็จะมีการสะสมของผู้ป่วยโควิดมากขึ้นเพราะโอมิครอนนี่ติดกันเร็วมาก ติดกันเร็วมากรักษาระยะห่างล้างมือบ่อยๆ หน้ากากอนามัยก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะคะไม่ใช่อันเดียวใช้ทั้งวันหรือเอาไว้ใต้คางสกปรกหรือว่าเอาหน้ากากอนามัยเนี่ยหลวมแล้วแล้วปิดที่ปากแต่ลมหายใจไม่ปิดอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้นะคะแต่เราก็ไปได้เยอะแล้วเนาะเราฉีดวัคซีนไปได้เยอะมากทางด้านดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมอวเนี่ยแหละค่ะ บอกว่าเด็กติดโควิดเนี่ยอาการเล็กน้อยแต่ตอนนี้เด็กติดเยอะนะคะถึงแม้จะมีอาการเล็กน้อยก็ติดนะคะคนติดโควิดเนี่ยถ้าอาการเล็กน้อยก็ไม่เท่าไม่เท่าไหร่พอทำเนาถ้าติดมากเนี่ยจะเป็นลองโควิดลองโคอันลองโควิดเนี่ยสำคัญเลยค่ะมันก็จะเป็นเหมือนกับบาดแผลในร่างกายอีกหน่อยมันโดนกระตุ้นนิดนึงก็จะเป็นโควิดได้ง่ายแต่ว่าคนที่สอบเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะคะห้องสอบทุกห้องสอบจะต้องการเอาไว้สำหรับคนที่เป็นโควิดต้องมีสิทธิ์สอบค่ะไม่ว่าจะเป็นมัธยมหรือว่ามหาวิทยาลัยส่วนทางด้านกระทรวงศึกษาธิการกับกระทรวงสาธารณสุขก็เตรียมความพร้อมสำหรับห้องเรียนและผู้คุมถ้าเด็กติดโควิดนะคะและมาสอบแกดแพดเขาก็มีการปรับเปลี่ยนว่าจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้เกิดความสะดวกเรียบร้อยไม่เช่นนั้นเด็กจะไม่ได้สอบก็พลาดโอกาสไปเดี๋ยวก็จะมีรายละเอียดตามมาว่าคือเขาจะแยกห้องให้สอบแล้วคนที่คุมเนี่ยก็ต้องต้องใส่ชุด พี พี อี แล้วเด็กนักเรียนต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะล้างมือต่างๆมาให้เรียบร้อยแล้วก็วัดอุณหภูมิหยูกยากินมาให้เรียบร้อยแล้วก็ผู้ปกครองที่มาส่งก็จะต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ ทีนี้เด็กที่ติดโควิดที่บ้านแพทย์บอกมีอาการน้อยไม่ต้องแอดมิดทำอย่างไรล่ะทำอย่างไรคือเด็กที่ติดเชื้อจะมีไข้ประมาณห้าวันต้องสังเกตอาการสิบวันแล้วติดตามอาการสิบสี่วันก็คือต้องกักสิบสี่วันนั่นแหละค่ะการรักษาเด็กเหมือนผู้ใหญ่โอมิครอนในเด็กนั้นไม่มีความกังวลเพราะว่าไม่มากนักตอนนี้เนี่ยพบบ่อยในช่วง สามถึงสิบเอ็ด ปีนะคะแล้วก็เด็กที่มีกลุ่มเสี่ยงต้องระวังโอมิครอนมากการรักษาอาการเด็กเนี่ยนะคะเขาก็จะแยกออกมาแต่ว่าก็จะให้มีผู้ใหญ่ซึ่งเป็น ผู้ปกครองเนี่ยมาดูมามาดูแลได้เคยมีทางโครงการยังมีเราของเราเนี่ยนะคะเคยเคยมีผู้ปกครองที่ที่ไปดูแลลูกหลานของตัวเองอายุสี่ขวบผู้ปกครองตอนก่อนไปไม่เป็นไรค่ะไปสี่ขวบได้สักสี่วันเนี่ยนะคะก็ติดโควิดกันเนี่ยแหละค่ะก็เป็นมันก็เป็นแนวทางว่าเด็กโควิดเนี่ยควรอยู่ที่บ้านถ้าแยกได้แยกแต่ส่วนใหญ่แยกไม่ได้ค่ะคุณหมอค่ะ พูดถึงบ้านคนไทยเนี่ยแยกยากมากค่ะยากมากจริงๆ ถ้าหากว่า community ยังจะดีเสียกว่าแต่ถ้าบ้านไหนทำได้เนี่ยก็ควรจะทำ home isolation ถ้าบ้านไหนทำไม่ได้เนี่ย community สำคัญที่สุดนะคะ ไปดูเรื่องการขนแรงงานต่างด้าวยังมีให้เห็นทุกวันทะลักมาไม่ขาดสายวันนี้เนี่ยตำรวจได้สั่งให้มีการออกตรวจในพื้นที่รับผิดชอบของทางหลวงนะคะจนกระทั่ง เจ้าหน้าที่ทางหลวงนะคะจนกระทั่งเมื่อเวลาตีสองที่นครสวรรค์นะคะพันตำรวจตรีเกียรติพรสวัสดิเทพสารวัตรตำรวจทางหลวงนครสวรรค์แล้วเจ้าหน้าที่หลายนายออกตรวจพื้นที่บริเวณถนนพหลโยธินไปเจอรถกระบะตู้ทึบและรถกระบะมีผ้าใบคลุมวิ่งมาบนพหลโยธินขาล่องบริเวณกิโลเมตรที่สามหนึ่งสองพยุหคีรีสังเกตก็พบว่ารถทั้งสองคันเนี่ยมีลักษณะพิรุธ ต้องสงสัยเจ้าหน้าที่ก็ส่งสัญญาณให้หยุดรถ ตรงกันข้ามรถทั้งสองคันไม่หยุดค่ะเจ้าหน้าที่บอกให้หยุดไม่หยุดค่ะมีลักษณะพิรุธมากเร่งเครื่องขับหนีออกไปจึงนำรถออกตามค่ะแล้วก็พร้อมกำลังวิทยุตำรวจทางหลวงเข้ามาหนุนสกัดจับได้ทั้งสองคัน ผู้ที่ขับขี่รถคนแรกชื่อไพรัตน์แซ่อิวขับขี่รถกระบะหมายเลขทะเบียนบยหกเก้าศูนย์ศูนย์แพร่ด้านหลังพบแรงงานต่างด้าวสามสิบสามรายก็รับสารภาพแล้วค่ะว่าได้รับการว่าจ้างให้ไปรับแรงงานต่างด้าวจากท่าสองยางจังหวัดตากให้ไปส่งที่สุพรรณบุรีได้รับค่าจ้างเที่ยวละหมื่นบาทค่ะส่วนอีกคันพบวันใจพบวันชัยสภาพัฒน์เป็นคนขับเลขทะเบียนก็ตหแปดสองสี่สองกทมด้านหลังกระบะในห้องโดยสารพบแรงงานต่างด้าวประมาณสิบเอ็ดรายสารภาพว่ารับจ้างขนแรงงานต่างด้าวที่แม่สอดจังหวัดตากไปส่งอยุธยาได้ค่าจ้างหัวละห้าร้อยบาทรวมสองคันมีแรงงานต่างด้าวสี่สิบสี่รายทางหลวงก็จับกุมผู้ขับกระบะสองคันและแรงงานต่างด้าวทั้งสี่สิบสี่รายนำส่งสภ.พยุหคีรีเพื่อดำเนินคดีแล้วก็ตรวจเรื่องโรคโควิดต่อไปค่ะ ที่เพชรบูรณ์เนี่ยเป็นข่าวที่หนองไผ่เพชรบูรณ์น่ะนะคะมีโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเพชรบูรณ์เขาก็ปล่อยปละคือชาวบ้านไปร้องเรียนเนี่ยแหละค่ะสภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้คือขยะติดเชื้อมันล้นถังขยะ แล้วล้นออกมาจากที่จัดเก็บเนี่ยล้นอย่างนี้เลยค่ะ เขาก็เลยมาร้องเรียนและทีนี้ด้านข้างถังขยะเนี่ยมีตัวหนังสือเขียนว่าโรงพยาบาลหนองไผ่เพชรบูรณ์คนผ่านไปผ่านมาเขาก็หวาดผวากลัวการติดเชื้อละค่ะใครไม่กลัว นี่มันขยะติดเชื้อแล้วมันขนาดนี้เลยพอนักข่าวลงพื้นที่นะคะ เขาเขียนที่ป้ายว่าขยะติดเชื้อห้ามเข้าและตั้งอยู่ด้านหลังอาคารของผู้ป่วยตึกห้าสิบปีทางเข้าบ้านพักโรงพยาบาล เขาก็มีคนเล่าว่าขยะนี้เป็นขยะติดเชื้อหลายคนยังไม่เข้าใจว่ามาปล่อยให้ล้นอย่างนี้ทำไมมันสกปรกทำไมไม่ไปทำลายมันน่ากลัวเวลาเดินผ่านคนไม่กล้าเดินผ่านแล้วดูอยู่อย่างนี้มาหลายเดือนแล้วด้วย มีคนหนึ่งเข้าออกโรงพยาบาลประจำบอกว่ามันน่ากลัวมากตอนแรกมันเยอะตอนหลังมันทับถมมันอันตรายนะเขาคิดว่ามันติดเชื้อทำไมโรงพยาบาลถึงปล่อยเอาไว้อย่างนี้ปรากฏว่าไม่ช้าไม่นานพอข่าวออกไปแล้วค่ะหลังจากชาวบ้านร้องสื่อเรื่องถุงขยะติดเชื้อภายในโรงพยาบาลหนองไผ่เพชรบูรณ์นักข่าวก็ลงไปที่หนองไผ่เพชรบูรณ์ก็พบติดเชื้อจริงๆซึ่งก็คุณหมอสมรัตน์ศรีตระกูลผอ.โรงพยาบาลหนองไผ่ บอกว่ายังไม่ให้ยังไม่สามารถให้ข้อมูลได้แต่จะขอชี้แจงคือผอ.เนี่ยไม่สะดวกบอกสื่อแต่มีเจ้าหน้าที่มาบอกว่าโรงพยาบาลเนี่ยมีขยะติดเชื้อมากเพราะโรงพยาบาลหนองไผ่มีผู้ป่วยติดเชื้อโควิดจำนวนมากแล้วบริษัทที่รับกำจัดขยะติดเชื้อเนี่ยมาเก็บอาทิตย์ละสองครั้งมันจึงมีขยะติดเชื้อตกค้างจำนวนมากตอนนี้โรงพยาบาลทราบปัญหาแล้วก็แจ้งไปที่บริษัทที่รับกำจัดขยะที่นครสวรรค์ให้เพิ่มความถี่ในการเข้ามาเก็บขยะจากสองเป็นสามคาดว่าก็จะลดปริมาณได้ ทางขยะติดเชื้อเนี่ยทางโรงพยาบาลหนองไผ่ก็ให้เจ้าหน้าที่บรรจุและปิดปากถุงอย่างดีค่ะและอยู่ห่างจากประชาชนที่มาโรงพยาบาลนะคะแล้วที่บริษัทที่มาเก็บขยะเนี่ยก็ใช้ยานพาหนะขนส่งปลอดภัยด้วยและนำไปเผาทำลายที่โรงงานที่นครสวรรค์ค่ะเขาบอกขอให้มั่นใจว่าปิดถุงอย่างดีไม่มีแพร่เชื้อแต่จะให้เก็บอาทิตย์ละสามครั้งเอาละค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาดูมีความคืบหน้าอะไรบ้าง อ๋อ นะเดี๋ยวเรากลับมาอีกทีหนึ่งดูนายกรัฐมนตรีเป็นเซตกันเลยนะคะหลังจากประชุมครม.ไปที่เรียบร้อยแล้วและเมื่อเช้านี้ตอนที่เราอ่านข่าวเที่ยงอ่ะทำทีทำท่าว่าธรรมนัสบอกว่าถ้ารัฐบาลมีสองร้อยหกสิบเสียงอย่าคิดว่าเศรษฐกิจไทยสิบหกคนจะอยู่ในสองร้อยหกสิบนั้นนะถ้าคนไหนทำไม่ดีอ่ะเกิดมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีคนไหนดูท่าแล้วไม่ดีสิบแปดคนในเศรษฐกิจไทยโหวตสวนทันทีเลยนะโหวตสวนทันทีเลยเขาก็พูดอย่างนี้ธรรมนัสพูดเช้าลุงป้อมพูดบ่ายเดี๋ยวมาฟังดูค่ะตอนบ่ายลุงป้อมว่าอย่างไรหวานป่านน้ำผึ้งเดือนห้าทีเดียวสักครู่นะคะ